สวัสดีครับ ผมมะโหนกนขกครับ พอดีตอนนี้มันก็มี เรื่องมาเล่าฮะ เรื่อง โควิดนะ ตอนนี้เรื่อง โควิดเนี่ยรัฐบาลเขาก็พยายามประโคมข่าวให้ น่ากลัวมากนะฮะน่ากลัวมาก แล้วก็ มันมีที่ให้เราตั้งข้อสังเกตนะฮะ พอเกิดเหตุการณ์โควิด ระบาดรอบที่5นี่ถือว่ารอบที่5ใช่ไหม มันก็ให้ทำให้ประชาชนเดือดร้อนนู่นนี่นั่นบาบาบาแล้วก็ทำให้ รัฐบาลอันนี้ผมตั้งข้อสังเกตนะ ก็จะมีการกู้เงิน เพิ่มขึ้นมาอีกเพื่อมาแก้ปัญหานู่นนี่นั่น ก็ใช้ในเหตุผลการกู้เงินแล้วก็ พวกเจ้าสัวที่ขายยาทั้งหลายพวกพ่อค้าคนกลางพวกค้าขายกับเรื่องแบบนี้นะก็จะรวยขึ้นรวยขึ้นผมได้ข่าวว่า พวกเสนาบดีเนี่ยตั้งแต่โควิดมา 3-4 รอบนี่รวยขึ้นรวยขึ้นนะ รวยเอารวยเอา รวยเพราะอะไรไม่รู้ อาจจะเพราะเงินทอน อันนี้เขานินทามาอาจจะเพราะเงินทอนการขายวัคซีนนู่นนี่นั่นที่เราฉีดทุกวันเนี่ยเพื่อนรู้ป่ะ ไปฉีดฟรีทุกวันเนี่ย มันไม่ใช่ฟรีนะรัฐบาลต้องซื้อนะ ซื้อนะครับบอกให้ ซื้อมาเป็นกี่หมื่นล้านนะซื้อวัคซีนแล้วก็มาฉีดเนี่ยนะฮะ แล้วราคาก็ไม่ใช่ว่าราคาถูกด้วย แพงกว่าท้องตลาดด้วยที่ซื้อมาเนี่ยผมขุดหลายรอบแล้วขี้เกียจเหลา ก็พอดี อยากให้ บ้านเราเนี่ย สนใจในสมุนไพรไทยบ้างนะฮะ พวกกระชาย พวกฟ้าทลายโจรอะไรเงี้ยมันใช้แก้ได้นะ แก้โรคนี้ได้นะอาจจะยับยั้งการติดเชื้อนี่ผมก็ต้มกินนะพวกกระชายดำกระชายขาวอะไรเงี้ยต้มกินนะฮะมันก็ดีนะแล้วก็ ส่วนใหญ่อะเขาไม่อยากให้เราใช้อะเอาง่ายอยากให้ใช้แต่ยาฝรั่ง เพื่อผลประโยชน์ของใครก็ไม่รู้นะฮะ ก็เล่าให้ฟัง แล้วก็บังเอิญผมได้อ่านบทความหนึ่ง ของ พันเอก อัชมาบุญกระพือนะฮะ หลานตาของหลวงมาลัย บรจักรนะฮะ ท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือท่านหนึ่งนะพี่อัดนะฮะตอนนี้ท่านเกษียณแล้วแหละฮะพี่อัดเนี่ย ท่านเคยพูดเมื่อวันที่2 ธันวา 2015นะปีคศ2015นะ พูดไว้ ถ้าสหรัฐคือต้นแอปเปิล ไทยก็คือต้นมะม่วงนะฮะ ท่านอาจท่านพูดไว้นะ เขาก็เล่า เรื่อง เสนอ ต่อกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เราใช้เหตุการณ์ ที่ตุรกียิงเครื่องบินรัสเซียเนี่ย เป็นบรรทัดฐาน สมัยก่อนเนี่ย ตุรกีมีเหตุการณ์ที่ยิงเครื่องบินรัสเซียฮะ ที่ฝ่ายรัสเซียเนี่ย ลุกล้ำอธิปไตยเข้ามาในน่านฟ้าของตุรกีนะ เพียง17วินาทีครับ17วินาทีโดนยิงเลยโดนสอยเลยนะฮะ ก็เป็นสิ่งสำคัญนะเพื่อต้องการให้ชี้ว่ามหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ออกมาพูดเลย สนับสนุนตุรกีเลยว่าเฮ้ย มึงมีสิทธิ์ยิงเลย ไม่ต้องรีรอเลยเพราะว่า มันลุกล้ำอธิปไตยประมาณนี้นู่นนี่นั่นบาบาบาก็ว่าไปนะ แต่ว่า เขา ทำไม ไม่พิจารณาการแก้ปัญหาในระดับผู้นำประเทศครับอันนี้พี่อาจแกตั้งข้อสังเกตนะ ด้วยการแค่ยกหูโทรศัพท์เนี่ย ยกหูไปหาผู้นำรัสเซียเลยว่าเฮ้ย คุณมีเจตนาอะไรวะคุณมาบิน ลุกล้ำน่านฟ้าเนี่ยนะประมาณนี้นะเพราะว่า ถ้าโทรไปคุยกันก็อาจจะได้ข้อเท็จจริงว่าเนี่ยที่เขาบินมาเนี่ยรัสเซียคงตอบว่าเนี่ยตอนนี้เขากำลัง มุ่งเน้นการแก้ปัญหาภารกิจการต่อต้านผู้ก่อการร้ายอยู่นะฮะแล้วแถบพรมแดนมันก็มี มันใกล้กันใช่ไหมมันอาจจะปิดนิดนึงอะไรประมาณนี้นะ เพียง17วินาทีฮะโดนสอยอ่ะคิดดู <laughs> มันก็เลยเป็นข้อพิพาทกันใหญ่โตสมัยนู่นนะนานมาแล้วล่ะอันนี้ผมเก็บมาเล่า พี่อาจแกก็เลยเล่าให้ฟังเนี่ยกรณีนี้ว่า ต่างประเทศเนี่ย ชอบมาแทรกแซงมหาอำนาจเนี่ยแทรกแซงประเทศอื่น ยิ่งประเทศไทยตอนนี้ตรงๆเลยนะ ผมพูดแทนก็ได้ ทั้งสหรัฐทั้งจีนเนี่ยมาแทรกแซงประเทศไทยเนี่ยเยอะแยะหมดนะ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจทั้งเรื่องการเมืองทั้งเรื่อง การทหารนู่นนี่นั่นก็พยายามจะ ล็อบบี้กัน สหรัฐก็ มาเต็มพิกัดเหมือนกันจีนก็มาเต็มพิกัดเหมือนกันต่างฝ่ายต่าง แย่งชิงผลประโยชน์ในบ้านเราเมืองเราเนี่ยนะก็อย่างที่เพื่อนรู้อ่ะอย่างเช่าที่ดินจีนมาเช่าเนี่ย99ปีเนี่ย ผลประโยชน์ตกกับใครประชาชนรู้เรื่องป่ะเนี่ยก็กำลังต่อต้านกันอยู่เนี่ย เช่าที่ดิน99ปีเนี่ยนะเจ้าสงเจ้าสัวนะ แล้วก็สหรัฐก็ชอบมาแทรกแซงนู่นนี่นั่นก็มีฮะมีเยอะขี้เกียจเราเอาเป็นว่า ตอนนี้เนี่ย ก็อยากจะบอกว่า บ้านเราเป็นประเทศเอกราชนะ ก็ต่างชาติก็อย่าเข้ามายุ่งมากก็แล้วกันแล้วก็ ผู้นำประเทศหรือว่านักการเมืองหรือว่าผู้มีอำนาจก็อย่าไปเอื้อ ต่างชาติให้มากนัก เพราะว่าผลประโยชน์ของประเทศบางทีมันต้องทำประชาพิจารณ์นะว่าประชาชนยอมรับหรือเปล่าอย่างคุณนำมาสร้าง นิคมอุตสาหกรรมเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยผมไปดูนะที่ปาจีนเนี่ยที่ดินแม่งโอ้โหเป็น ไม่รู้สุดลูกหูลูกตาฮะสร้างนิคมอุตสาหกรรมของประเทศจีนนะ <coughs> ภาษาจีนนี่ขึ้นตัวเบ้อเร่อเลยนะฮะตอนนี้ก็ยังสร้างอยู่ มหาศาลนะเอาง่ายอย่างที่เคยเล่าหลายครั้งนะเพราะว่ามันเป็นการล่าอาณานิคมแบบสมัยใหม่ <coughs> เอาเงินมาทุ่ม พอทุ่มเสร็จปุ๊บ เราเป็นลูกหนี้ลูกหนี้ที่ดีก็ไม่ควรต่อต้านเจ้าหนี้ประมาณนั้นก็ต้อง นะอย่างที่เคยเล่านะ ก็พี่อัดแกก็มาพูดเนี่ยฮะพูดเรื่อง เนี้ยเรื่อง ต่างประเทศชอบมาแทรกแซงอะไรนู่นนี่นั่นนะผมก็เลยเก็บมาเล่าว่า เขาเป็นแอปเปิล มันก็คือแอปเปิลเราเป็นมะม่วงคือมะม่วง มันไม่เหมือนกันนะแอปเปิลมันเมืองหนาวคือเมืองหนาวเรา เมืองร้อนคือเมืองร้อนคือมันไม่เหมือนกันไงเพราะฉะนั้นเนี่ย เรา ก็คือเราเขาก็คือเขานะฮะอย่ามายุ่งกันเลย ผมเล่าให้ฟังเพราะว่า พี่อัดนี่แกไปเรียนต่างประเทศนาน ตั้งแต่12 ขวบอ่ะเพราะว่า ท่านพ่อของ พี่อัดเนี่ยเป็นเอกอัครราชทูตนะเคยเป็นราชทูตที่บราซิลและเปรูนะท่านก็ไปต่างประเทศเยอะก็เลยรู้จักคนต่างประเทศเยอะก็เลยรู้ว่านิสัยสันดานคนต่างประเทศเป็นไงนะฮะ มันไม่เหมือนคนไทยหรอก <coughs> ก็เลยเก็บมาเล่านะฮะ มีหลายเรื่องนะที่อยากเล่าแต่ว่าก็ อย่างที่บอกอะเสพข่าวใช้สตินะฮะ อย่าเอาตัวเราอะไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วอย่าเอาเป็นคนอื่นนะมาเป็นบรรทัดฐานของเราตัวใครตัวมันก็ดูแลตัวเองแล้วดูแลประเทศชาตินะ ให้เป็นเอกราชนะฮะอย่าไปเป็น <coughs> เมืองขึ้นของเขาทางเศรษฐกิจก็แล้วกันผมเป็นห่วง เมืองขึ้นทางเศรษฐกิจนะอย่างสมุนไพรไทยเนี่ยผม โคตรชื่นชมอย่างสถาบันอภัยภูเบศรนะที่ปราจีนบุรีนะ โหสุดยอดเลยสมุนไพรไทยนี่อันดับหนึ่งนะ To be number one นะ ผมก็อยากทำอยู่นะก็ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่อยู่อาจจะทำนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับสมุนไพรไทยนะก็รอดูแล้วกันเดี๋ยวมีอะไรดีๆก็เดี๋ยวเก็บมาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> ขอให้รักษาตัวเองสุขภาพดีๆนะฮะออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมแล้วก็ ถ้าใครไม่สบายอะไรก็กินฟ้าทลายโจรไปเลย5 วันหายนะฮะแล้วก็ต้มน้ำกระชาย ดื่มนะฮะเพื่อสุขภาพนะฮะ บุญรักษาคนคิดดี <coughs> ทำดีครับมโนกนกกครับสวัสดีครับ